สวัสดีครับร้านธาราวิทยุสื่อสารนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทดลองการใช้งานของ HAMHeart CB8 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันน้ำระดับ IP67 นะครับ ในราคา1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันเลย ก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าตากฝนตาก หมอกก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวทดลองใช้อีกตัวเรียกไป 1 2 3 4 5รับสัญญาณได้นะครับ 1 2 3 4 5นะครับเดี๋ยวจะใช้อีกตัวเรียกไป หาเจ้าตัวโมโตเครื่องนี้นะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3ใช้งานได้ดีนะครับ คุ้มนะสำหรับราคา1,000 กว่าบาทนะครับ โอเค ขอบคุณครับ